หมูกระทะทุกคนเชื่อไหมว่าหมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างจริงๆนะ นี่คือหน้าปันก่อนหน้านี้ค่ะทุกคนคือไม่ไหวไม่ไหวแล้ว คือเพื่อนต้องมาคออยู่ด้วย และนี่คือวันที่มาเจอเพื่อนค่ะ แกหมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างจริงๆ แต่นอกเหนือจากหมูกระทะแล้วนะคะ ก็ต้องมีเพื่อนดีๆติดไว้บ้างนะทุกคน ตอนเราท้อแต่ตอนเราดิ่งตอนเราดาวก็จะมีมันๆนี่แหละค่ะที่มาช่วยทำให้เราดีขึ้นก็อยากเก็บไว้คนเดียวนะ
ใครเครียดๆก็อยาก
บอกคนข้างๆบ้างปรึกษาบ้างนะคะที่เป็นมุมมองเราฝ่ายเดียวมันอาจจะใหญ่ใหญ่มากๆ พอเป็นมุมมองคนอื่นมันอาจจะดูเล็กลงจากที่เขาแชร์มาให้ฟังว่าคนภายนอกมองเข้ามามันแค่นี้เองนะ หรือว่าเขาอาจจะปลอบโยนเราทำให้เราแบบใจขึ้น
สบาย
และเชื่อมันเถอะทุกปัญหาที่ได้รับการ discuss นะคะ มันจะเล็กกว่าตอนแรกที่เรามองมาเป็นมุมมองเรามุมมองเดียวเสมอใครที่ทำงานกำลังยุ่งอยู่กับชีวิตนะคะ
เพราะฉะนั้น
อย่าลืมไปเติมเพื่อนกันนะทุกคน ไปเติมหมูกระทะด้วยล้อเล่นนะคะทุกคน ใครที่กำลังเจออะไรนะคะ อย่าลืมหาคนดีๆข้างๆตัวนะคะ แล้วก็บอกเล่าในสิ่งที่เราเจอให้เขาฟังไม่ใช่ทุกคนจะหวังดีกับเรานะคะ
แต่มันก็ไม่ใช่
เลือกดีๆหาดีๆ เพราะมันคือ rare item ที่ต้องเจอให้ได้ในชีวิตค่ะ